สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับพามาเบิง สมาชิกใหม่ของบ่าวม็อบนะครับ ลูกชายมณีแดงนะพี่น้อง9 เดือน สูงประมาณ เกือบ130นะครับพี่น้องประมาณ130นะครับไว้9 เดือน นะครับ ตัวผู้นะครับเนี่ย หน้าเขาดีนะครับ ลูก มณีแดงนะครับกับแม่เป็นควายอุทัยนะครับ สูง146นะครับ45 46นะครับ มันขายไป200,000กว่านะพี่น้อง บ่าวม็อบเลยมาขอแบ่งนะครับ ลูกมันนะครับ มณีแดงก็เป็นลูกเจ้ากล้วยหนองบัวนะครับพี่น้องสายเจ้ากล้วยนะครับไม่ต้องห่วง หนาดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ เล็บดี เดี๋ยวมือแรกนะครับพี่น้องย้ายไป อยู่วาปีปทุมนะครับสารคามนะพี่น้องไปคอกหนานะพี่น้อง มาเห็นกับมักนะครับเนี่ย ไหล่หนากว้างใหญ่ดีนะครับ หนาเขาดีนะครับ ท้ายดีนะครับ สายเจ้ากล้วยไม่ต้องห่วงนะครับท้ายดี ลำตัวกะ รอได้อายุจัก2-3 ปีค่อยสิยืดออกคักนะครับ แต่ก็ถือว่ามาดีนะครับ หางเป็นพ่วงดีนะพี่น้อง หางพ่วงไงพ่วงดี ฝากติดตามนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจกับใครคุยกันหลังไมค์นะครับ คุยกันได้หลังไมค์นะครับ รอนะครับพี่น้อง ไปเป็นหนุ่มสารคามนะครับก็ฝาก ติดตามนะครับ ว่าจะแยกนมนะครับพี่น้อง ว่าดีขายแม่ไปนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องชัดเจน โอ้ถ่ายนะครับถ่ายบ่หักนะครับ หางเป็นพ่วงดี นี่ถ่ายกลมเลย ไข่ท่อกันเสมอนะครับบ่บิด ไข่สองอันท่อกันเลยนะครับบ่บิด ประมาณ130ได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ถ่ายนะครับหน้ากับซูซีนะครับ ไปเป็นหนุ่มสารคามนะครับผม หล่อ หล่อใหญ่นะครับพี่น้อง หนาปึกเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับพี่น้อง สายแสนอุทัยนะครับ พ่อเขาเป็นลูกแสนอุทัย พ่อประกวดได้แชมป์นะครับ ได้ที่ เอ้ย บ่แม่นได้แชมป์นะครับ ได้ที่ 2 นะครับ ที่ 2 ที่ 3 อันนี้ตัวผู้นะครับพี่น้อง แม่ก็ 144 45 ขายไปแล้วนะครับ แม่เพิ่นขายไป 300,000 กว่า 400,000 ควายประมาณ 7-8 เดือน นี่ครับ มีปานนะครับ อยู่แก้มข้างซ้ายนะครับ สูงยาวนะครับ ฝากติดตามนะครับผม เดี๋ยวไปอยู่สารคามนะครับ ขวัญคู่นะครับ คู่หน้าสองคู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม